สวัสดีครับ อยู่กับผมในเกม MobileLegends อีกแล้วนะครับ นี่ผมจะมาเล่นปากิโตนะครับ บอกเลยค่าลงแรงค่าหลุดมานี่บันไลนะครับ ตัวนี้นะครับ โหดแน่นอนครับ รับประกัน ผมจะออกเกียร์ตรงนี้เลยนะครับ ไม่ได้เซตไว้ให้นะครับ มาครับ ออฟเลนนะครับ เดินซุ่มในป่าก่อนครับ ใจเย็นๆครับ เจอกับใครครับ น่าจะเป็นอวีจงนะครับ อือหือมาแล้วอวีจง เอาเหรอ อือหือ เอาไปดิ เฮ้ย อุ้มไม่ได้วะ เฮ้ย ถอยก่อน อะไรกันเนี่ย อื้อหือ พยายามเคลียร์คลิปก่อนนะครับ เอา เอา ตายครับ อือหือ อื้อหือ ไม่น่าเลยครับ ไม่เป็นไรครับ เอาใหม่ครับ อือหือ อะไรเนี่ย ตอนนี้สกอร์ทีมก็ศูนย์หนึ่งนะครับ ผมตายนะครับ ไม่เป็นไรครับ ไปคลิปไปก่อนครับ เอา จะเอาวีจง อือหือ
My vocals are almost as good as my boxing.
ผมนอนเนียก่อนนะครับ ใจเย็นครับ เก็บสแต็กไปก่อนนะครับ ใจเย็นๆก่อนนะครับ แล้วก็มาเคลียร์คลิปต่อนะครับ เคลียร์คลิปไปครับ อือหือ วีจงแอบอยู่นั่น ไม่น่ารอด อือหือ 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 นิดเดียวครับ ผมไม่น่ารอด อือหือ ตายแล้ว สกอร์ทีมก็ศูนย์สองแล้วครับ ผมตายสอง อือหือ อืม เดี๋ยวมึงเจอกูแน่ วีจง แค้นครับ แค้น เดี๋ยวผมจะต่อยให้ร่วงเลยครับ แป๊บหนึ่งนะครับ อือหือ แค้นมาก วีจง ไปสองคิวแล้วครับ วีจงครับ พยายามดูแผนที่นะครับ ดูแมปนะครับ ดูเพื่อนบวกยังครับ จะได้เดินไปช่วยทันนะครับ ไม่มีอะไรมากครับในทางการเล่นนะครับ เดี๋ยวเจอแน่ แค้นมากๆครับอวีจงตอนนี้ อือหือ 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 มาดิ ก็มาดิ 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 อือหือ สู้ไม่ได้วะเดี๋ยวก่อนนะครับ เดี๋ยวเราฟาร์มไปเรื่อยๆครับ
Work hard. Work harder.
ให้ได้ของ รับรองว่าผมเอามันลงแน่วีจงครับ เอาเอาเพื่อนบวกครับ เพื่อนบวกแบบนี้สวยดีครับ เอาเอาเอา เอาเข้ามา พลาดละ พลาดละ ก็มาดีครับ บอกเลย เอาเอาพลาดละ พลาดละ มาดีครับ เราก็ได้คิวมาสองคิวแล้วนะครับ ได้คืนมาแล้วครับ ทำให้สกอร์ทีมอยู่ที่สี่ต่อสี่แล้วนะครับ เราก็มาเคลียร์คลิปครับ ได้คืนมาแล้วครับ ใจเย็นๆก่อน มาช่วยเพื่อนตีเตาครับ โอ้ย โอ้ โอ้ โทษที มันลั่น จริงๆอยากรัดแหละครับ แต่ที่จริงไม่ดีนะครับ ไม่แนะนำครับ น่าจะให้เกนเจอร์ไปครับ แต่ผมอยากรัดมันนะครับ เพราะเราจะได้เล่นง่ายขึ้นมาอีกนิดนึง มีเกาะด้วยไงครับ อือหือ เอา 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 สวย แฟงโก้ เอาวีจงครับ เดี๋ยวก่อนครับ เอาสแต็กก่อน อือหือ เจกู เดจิกู อือหือ เอา ไม่กลับอีก ใจเย็นๆครับ เดี๋ยวผมจะล้างแค้นอวีจงอยู่นะครับ ของก่อนครับ
You taste
มาดิครับ เข้ามาดิครับ ถอยวะ ถอยวะ มันอยู่สองตัววะ อะไรเนี่ย
Every bit of your effort will be rewarded.
ใจเย็นๆนะครับ เฮ้ย เพื่อนไม่มาช่วยเหรอเพื่อน อือหือ มาแล้วครับ แฟรงโก้เดินมาแล้วครับ เฮ้ย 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 สวยครับ อื้อหือ เป็นแฟรงโก้นะครับ ที่ได้คิวไป น่าจะปล่อยให้ผมนะครับ เมื่อกี้ โก้เปิดอันติเลย ปิดชีพหรือเปล่าไม่รู้ มาดิ ก็มาดิ ก็มาดิครับ อื้อหือ มาแล้วครับ สามคิวแล้วครับ ตีป้อมไปครับ เอา เอาเหรอ ตอดนะครับ ตอดนะครับ <laughs> เพราะเลือดผมเหลือน้อยครับ ถ้าเลือดเต็มหลอดนี่ผมบวกแล้วครับ เติมเลือดก่อนนะครับ
Even when the odds are against you.
ครับ พยายามดู แมปดีๆนะครับ แผนที่ครับ ผม ผมติดปาก ผมไม่เรียกว่าแมป แมป แมปนะครับ ตลอด ก็ช่างมันครับ มาดิครับ อื้อหือ ไม่โดน อื้อหือ เสียดายครับ โบไม่โดนครับ เอา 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 ยังไม่กลับ แป๊บหนึ่งครับ แป๊บหนึ่ง อืม เอา ตายไป ตายไปดิ ยังไม่กลับอีก ตายไปดิ อื้อหือ มาอีกสอง มาอีกหนึ่งคิวนะครับ สกอร์เราก็อยู่ขึ้นมาที่สี่ต่อสองนะครับ ตายไปสองครับ
Every bit of your
ผมจะออกเป็นดาบเขียวนะครับ
rewarded.
มาแล้วครับ อวีจงมาแล้วครับ เอาไหม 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 ถอยก่อนครับ
Every bit of your effort will be rewarded.
เอา เอา เพื่อนบวกอีกแล้วครับ เพื่อนบวกอีกแล้วครับ เข้ามาดิครับ อื้อหือ เอาแซก แซก ไปไหนแซก เอา มาดิ ก็มาดิครับ มาอีกสองนะครับ มาอีกสองคิว เอา อวีจงทำอะไรครับ อวีจง เอามาดิครับ มาดิครับ เอา เอา ถอยก่อนนะครับ อือหือ กิวผิดทางอีก ว่าจะสตันให้ไอ้แฟงโก้ครับ โทษทีเพื่อน เรากดผิด นายเลยตาย โทษจริงๆ อื้อหือ โทษทีเฮ้ย สกิลผิดนะครับเมื่อกี้ครับ แฟงโก้เลยตายครับ ผม ว่าจะสตันให้มันนะครับ แต่ไปผิดทาง เคลียร์เลนนะครับ มาเก็บ stack ครับ เคลียร์เลนไป ตอนนี้สกอร์ทีมก็นำห่างมากมากเลยนะครับ ยี่สิบต่อเจ็ด นะครับ เอ็ม วี พี จะเป็นของใครครับ ต้องคอยดูนะครับ
Victory once, and you'll crave for more.
เอาปิงปิง เอาเอาเอา
Work
อื้อหือมาสองแล้วครับ
harder.
เอาเหรอ จะเอาเหรอ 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 โอ้งงเลยครับ จะเอาเหรอ จะเอาเหรอ เอา วนเวียนอยู่นะครับ โอ้โห แบบนี้ก็สวยดีครับ อือหือ เกมเจอร์ครับ อือหือ เอาเหรอ จะเอาเหรอ อือหือ อือหือ
I am a champion.
อือหือ ใครดันป้อมรู้ป่ะน่ะ เบเบริสเหรอ อือหือ ปล่อยมันก่อนนะครับ
Learn the lesson.
อยากได้ป้อมนี้มากเลยครับ อืม เอาเพื่อนไม่เอาเหรอ เฮ้ย นายอย่ารีบไปไหนนาย
Boxing is a friend that I have made for life.
มาดิ เอาไม่ อือหือ ติดสตันมันครับ
Bit of your
มาดิ ได้ไหม ได้ไหม เอา โอ้ สตันครับ อื้อหือ เฮ้ย ไม่น่ารอดครับ มาอีกหนึ่งคิวแล้วครับ เผลอแป๊บเดียวนะครับ
There's nothing holding me back.
ฆ่าไปแปดแล้วนะครับ
I'm in the ring.
อย่าปล่อยให้หลุดครับตัวนี้ครับ ในแรงเอายังไงครับ เอายังไงครับ แฟรงโก้ เอา เอา แบบนี้สวยดีครับ โอ้ย เกนเจอร์ครับ เอายังไง เอายังไงดีครับ นอนเนีย นอนเนียกันครับ เห็นแวบแวบ อื้อหือ จะเอาเหรอ เพื่อน จะเอาเหรอเพื่อน อือหือ อือหือ มาอีกหนึ่งคิวครับ อือหือ ตอนต้นเกมมันกดเรานะครับ อือหือ เป็นไงครับ น่าจะปิดเกมได้แล้วนะครับ ตอนนี้ ไปคลิปไปครับ ดันไปครับ ดันให้คลิปมันขึ้นสูงครับ น่าจะปิดเกมได้นะครับ มาดิครับ มาอีกครับ อือหือ ไม่ได้คิวครับ แฟงโก้ครับ ตอนนี้สกอร์เราก็สิบแล้วครับ ฆ่าไปสิบแล้วนะครับ ตายไปสองนะครับ
There's nothing holding me back when I'm in the ring.
อืมจะเอาพี่เหรอน้อง พี่ ไอ้สกินเมนี่ปาเกียวนะน้อง นักมวยนะครับ มาดีครับ มาอีกหนึ่งคิวนะครับ อือหือ จะเอา จะเอา จะเอาเหรอครับ อือหือ อือหือ เรียบร้อยครับ น่าจะจบแล้วนะครับ อือหือ ก็จบไปนะครับ ฝากกดติดตามหน่อยนะครับ เป็นกำลังใจครับ คลิปผมจะเอาลงเรื่อยๆนะครับ